มาสามารถนำจักรยานลงทางรถไฟฟ้าอย่างนี้ได้เลยนะครับผม ครับป่ะจ้าป่ะ
ป๊ามาแล้ว
ไป เดินไป ตอนนี้เราขึ้นสถานีรถไฟที่หน้านาโกย่าโดมนะครับแต่ว่า ไม่รู้นาโกย่าโดมอยู่ตรงไหน <laughs> ท่านั้นเป็น อะไรนะ คารูโปอะไรสักอย่าง
ก็ตรงนี้อ่ะนาโกย่าเอ้ย
มันจะมีโดมใหญ่ที่เป็นสนามเบสบอลขนาดใหญ่มากๆ
ฝั่งนู้นไง
แต่ป้ามองไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนเหรอ มันเพราะว่า มันน่าจะเห็นได้ชัดอะเหมือนสนามฟุตบอลอย่างเงี้ยนึกออกไหมเหมือนสนามราชมังคลาอะไรเงี้ย
ฝั่งนู้น
เรา มาจากซากาอิประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินมา
ป๊าเราต้องขึ้นขึ้นรถเอ้ยเราต้องขึ้นสะพานเอ้ยทางข้าม
ทางใช่ไหม มันก็คงมีทางเคลื่อนข้ามแหละแม่
จ้า
อันนี้เราก็กำลังจะถึงที่อีออนนะครับสาขานาโกย่าโดมมาเอะก็คือหน้าสถาหน้าโดมนาโกย่านะครับผมแต่มองไม่เห็นนาโกย่าโดมว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ คุณนายก็ถือกระเป๋ามา เตรียมพร้อมกวาดของทั้งอีออนนะครับผม
<laughs>
ดูสิว่าเราจะได้ของตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับผม อันนั้นคืออะไรเอ่ย
คนคนเหนื่อยอ่ะแต่สนุกอ่ะมีความสุขอ่ะเห็นป๊าป๊าเสียตังค์อ่ะ
นั่นคืออะไร คิดกัน
<laughs> ก็มันมีความสุขเลย
ตลก
แต่เหนื่อยอ่ะเดินขี้เกียจเดิน
ตลก อากาศก็ มืดๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าเย็น
รู้รู้อย่างเงี้ยถ้าเหนื่อยเหนื่อยอย่างเงี้ยนะเจ้าคราวหน้าไม่มาแล้วให้ป๊าป๊าซื้อสั่งซื้อเลย
อันนี้ก็เดินจากสถานีก็น่าจะไม่เกินห้านาทีนะฮะ
แต่ถ้าได้ของแต่ถ้าได้ของกินนี่คือแบบหายเหนื่อย
ตาม อันนี้ก็คนที่อยู่ทางบ้านก็เตรียมรับของฝากกันได้นะครับผมน่าจะมีครบทุกคนนะฮะ วันนี้วันจันทร์ แต่แปลกอันนี้ไม่ค่อยมีคนเดินทำงานนะเนาะ เขาไปไหนกันหมดก็ไม่รู้เนาะ ถนนโล่งๆ ดูดิถนนโล่งๆไม่ค่อยมีคนเลย ข้างหน้าคืออีออนนะครับผม
ขึ้นตรงไหนวะข้ามถนนได้
เดินสี่ชั่วโมงนะครับผมวันนี้ ก่อนจะมาขึ้นรถไฟกลับที่เดิมนะครับ คุณนายกังวลว่าจะไม่มีที่ข้ามถนนนะครับผม <laughs> ก็ข้ามไม่ได้ก็อดช็อปแค่นั้นเองครับไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะฮะ
ว่า
<laughs> อีออนอยู่ข้างหน้านะครับผม โอ้โหลมเย็นมากเลยครับประมาณยี่สิบนิดๆองศานะครับ
เดินข้างนอกตรงนี้ก็ได้ข้ามตรงนี้ก็ได้
อ๋อนะก็โยดาโดไปข้างหน้า อือก็ รถก็ไม่ค่อยเยอะครับเมืองดูเงียบสงบดีนะครับ
คนไม่ค่อยมาเดินเนาะ ดูคนน้อย
ดีแล้วมันไม่เหมือนโอซาก้าอย่างโอซาก้าคนมันเยอะแม่ ไปไหนก็คนเยอะไปหมดนักท่องเที่ยวเดินรอคิว
ๆไม่มันไม่มีคนเดินมันจะมีของเยอะเหรอ
ไม่รู้วัดดวงเอา
เราข้าม
<laughs> ถ้าไม่ทันก็กลับถ้าไม่ไม่ work ก็กลับ
เราข้ามข้างล่างล่างไม่ได้นะเนี่ย
ข้ามข้างล่างไม่ได้ อดชอบครับท่านผู้ชม
มันไม่มีมันไม่มี